สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้เป็น คลิปที่สี่นะครับ ที่ หยุดไปสามวันก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผม <coughs> ได้เอา สูตรเด่นบนสองสูตรนะฮะซึ่ง เดี๋ยวก่อนที่จะลงในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเรามา ดู คำเตือน นะครับ คำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ก็สองสูตรนี้ที่ผมเคยรับปากไว้นะครับว่าจะลงเด่น สองสูตรนะครับแต่ทีนี้เนี่ยอีกสูตรหนึ่งเนี่ยมัน <coughs> มันตัวเลขเดียวกันนะครับและสำหรับสูตรสูตรแรกนะฮะ นี่เป็นเด่น เด่นบนสามตัวนะครับสูตรนี้ลักษณะความพิเศษของมันก็คือ ถ้าพูดถึงตามสถิตินะฮะ มีผิดนะครับ ในปี ในปี ปีหกหกเนี่ย ผิดอยู่หนึ่งสอง สามสี่ แล้วก็ห้าผิดห้างวดนะครับ ส่วนในปี หกเจ็ดเพิ่งผิดงวดแรกนะก็สรุปก็คือผิด ปี ปีหกหกถึงหกเจ็ดนี่ผิดอยู่ หกงวดนะครับ ก็ เราไม่ได้เน้นที่ ว่าสถิติต้องถูกหมดนะครับสิ่งที่เราเน้นก็คือความพิเศษของสูตรเนี่ยนะฮะสูตรที่หนึ่งนี่นะ ผมเน้นไปที่ <coughs> ผิด ท่านจะสังเกตนะเนี่ยผิด ผิดแล้วมา เมื่อหลุดแล้วก็ต้องมานะฮะผมจะไล่ให้ดูนะเอาสูตรแรกก่อน หลุด มา มันจะไม่หลุดซ้ำนะ นะ หลุด มา หลุด มา หลุด มา แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะฮะ หลุด มันจะหลุดอีกไม่น่าหลุดอีกเพราะตามสถิติเนี่ยอันนี้เราเอาตามสถิตินะ แต่ถ้า แต่ถ้ามันหลุดซ้ำสองสองสองครั้งสองงวดก็ ถือว่ามันมันคงไม่มีบุญอ่ะอ่าแต่ถ้าตามสถิติเนี่ยที่ผมเอาสูตรนี้มาเนี่ย ผมดูผมจะดูถ้าสูตรถ้าวันไหนถ้าสูตรสูตรนี้ถ้ามันหลุดเนี่ยผมจะเอามาทันทีผมจะเข้ามาดูเลยเพราะมันเป็นสูตรหลักที่ผมใช้มาตลอดตั้งแต่ปีหกหกจนถึงหกเจ็ดเนี่ย เมื่อหลุดแล้วก็จะไม่หลุดซ้ำ นะ นี่คือความพิเศษของสูตรนี้นะครับเป็นสูตรหลักอีกสูตรหนึ่งนะครับ สำหรับงวดที่นี้ก็ คำนวณออกมาได้เนี่ยนะ เก้าศูนย์หนึ่ง สำหรับสูตรแรกนะครับ อ่าทีนี้มาดูสูตรที่สอง สูตรนี้มีสามตัวนะครับสูตรแรกสูตรที่สองนี่มีสี่ตัว สูตรนี้เดี๋ยวท่านดูดีๆนะ มีทั้งหมดสี่ตัว เนี่ย สถิติตั้งแต่หนึ่งกุมภา หกหก ไล่มาเรื่อยๆนะฮะ จนถึงหนึ่งมีนา หกเจ็ดยังไม่หลุด สูตรนี้นี่ยังไม่หลุดเลยยี่สิบเจ็ดงวดงวดยี่สิบหกแล้วงวดนี้งวดที่ยี่สิบเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ความพิเศษของสูตรทั้งสองสูตรอีกสูตรหนึ่งไม่หลุดเลยอีกสูตรหนึ่ง หลุดแล้ว ไม่หลุดซ้ำนะฮะ ที <coughs> นี้เรามาดูช่องที่สาม เนี่ยฮะถ้าตรงนี้ผิดเนี่ยผมก็จะใส่ว่าผิด <coughs> โทษนะ <coughs> พอพอเข้าทั้งสองสูตร มันจะมาคู่โต๊ด นี่ฮะคือเจ็ดสี่ นี่ดูตรงนี้ สี่กับเจ็ด นะฮะ อันนี้มาคู่โต๊ด นี่คือเจ็ดสี่อันนี้ก็คู่โต๊ดก็จะ สองหก หรือเนี่ยมาครบเลยนะฮะมาครบ แล้วก็คู่โต๊ดเนี่ยฮะ ท่านดูตามสถิตินะฮะท่านไล่ลงมาดู ถ้าผิดก็คือผิดนี่คือสูตรผิดผมจะไม่คำนวณเลยผมจะปล่อยเลย แล้วก็มาเอาอีกสูตรเนี้ยครบบนซึ่งสังเกตนะเพราะที่มาครบเนี่ย กับโต๊ดเนี่ยไล่เลี่ยกันเลยประมาณเจ็ดแปดสูตร เนี่ยฮะนี่คือตัวเลขที่มาคู่โต๊ดกับมาครบนะ เดินดีนะเดินดี แต่ก็มีหลุดนะครับ สำหรับงวดล่าสุดเนี่ยสูตรหนึ่งได้เก้าศูนย์หนึ่งอันนี้ผมคำนวณมาแล้วนะฮะ สูตรสองได้แปดสามหก เจ็ด แล้วไม่ชนกันด้วยฮะ สูตรนี้ไม่ชน ในเมื่อไม่ชนเนี่ย จับคู่เลยฮะ เพราะ เพราะสถิติที่ผ่านมาเนี่ยท่านสังเกตเห็นไหมฮะ จับคู่ ส่วนใหญ่จะเป็นจับคู่โต๊ดกับสิบหน่วยเนี่ยฮะเป็นคู่โต๊ดคู่โต๊ดมาครบคู่โต๊ดมาครบเนี่ยฮะสังเกตเห็นไหมคู่โต๊ดมาครบ ครบคู่โต๊ดมีสิบหน่วยตอนนี้ มาสิบหน่วยมีอยู่นี่ก็สิบหน่วยสิบหน่วย ล่าสุดนี้ส่วนใหญ่จะมาสิบหน่วย เพราะฉะนั้นไม่ชนด้วยนะสองสูตรมีอยู่เจ็ดตัวเนี่ย ทีนี้ไอ้ช่องสุดท้ายที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยก็คือมันไม่มีสองสูตรนี้นะไม่มีก็คือสองสี่ห้า ก็คือดับเลยนะจะไม่มาเลยเนี่ยทั้งดับทั้งห้าตัวนี้ผมใช้เป็นดับบนเลย เนี่ยนะฮะ เลขไม่มีในสองสูตรเนี่ยนะฮะไม่มีในสองสูตรนี้ก็คือเลขเนี้ย ก็คือครบสามตัวเลยทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ถ้าจับดีๆนะคนที่ที่จับเก่งๆนะ โอกาสถูก สามตัวนี่สูงมากเยอะด้วยส่วนสำหรับงวดนี้นี่โอ้นี่ มันเป็นมันเป็น <coughs> สองสูตรที่เรา ไม่ชนกันแล้วเรานำมาจับคู่กันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะจับคู่ให้นะครับ ทีนี้ ตามสูตรนะฮะสูตรแรกเนี่ยก็คือ เลขเก้า เก้าศูนย์หนึ่งนะ เอาเดี๋ยวตัดดี เก้าศูนย์หนึ่ง อีกสูตรหนึ่งก็ได้แปด สาม หก เจ็ด เพราะนั้นเราจับคู่เนี่ยนะฮะ เราจับคู่โต๊ดเราก็จะ ได้เก้าแปด เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด นี่เป็นคู่โต๊ดนะ คือผมมั่นใจยังไงก็ สูตรไม่ผิดถ้าสูตรยังเดินต่อนะฮะยังไงก็ต้องเข้า ผมใช้ว่าเป็นคู่โต๊ด คู่โต๊ด หรือ สิบหน่วยบน คือหนีไม่พ้นเนี่ยฮะถ้าสูตรเดินต่อนะครับ ทีนี้เนี่ยสูตรตอน อี พี รู้สึกจะ อี พี อี พี ที่ผ่านมานะครับรู้สึกผมจะดับดับบนเนี่ย ก็คือดับสามกับหกใช่ไหมฮะดับบนของผมเนี่ย ก็คือดับสามกับหก ดับสามกับหก คือไม่มาบนเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเหลือจะคู่โต๊ดแค่นี้ฮะ ก็จะเหลือจากคู่โต๊ดอยู่แค่ เก้าแปด เก้าเจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด เนี่ยฮะจะเหลือคู่โต๊ดอยู่แค่นี้เอง <coughs> ถ้าเราลองกลับ เดี๋ยวผมจะกลับนะครับอันนี้แปดเก้า แล้วก็เจ็ดเก้า แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง แล้วผมมีดับ ดับบนอีกสูตรหนึ่งนะครับซึ่งมันไม่มีหนึ่ง คิดว่าหนึ่งก็ไม่น่าจะมาตามสูตรผมนะแต่ผมไม่ได้ลงให้ดูนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คู่โต๊ดเนี่ยมีอยู่แค่นี้ คู่โต๊ดนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมโยงมา ก็คือเก้าแปด เก้าเจ็ด แปดเก้า เจ็ดเก้า ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ นี่เป็นคู่โต๊ด ผมว่าอยู่ในนี้ฮะ แต่ทีนี้เรามาดู คู่สิบหน่วย อ่ะเก้าแปด เก้าเจ็ด แปดเก้า เจ็ดเก้า ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ คือ อี พี ก่อนที่ผมลงไปเนี่ยสิบบนของเราก็คือเลขคี่ใช่ไหมฮะ สิบบนของเราก็คือเลขคี่ ก็คือเลขห้ากับเลขเจ็ด ใช่ไหมฮะ สิบบนก็คือห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ดไอ้ตัวนี้ผมจะเป็นคู่สิบหน่วยนะฮะตัวเนี้ย อันนี้เป็นคู่โต๊ดอยู่ในเนี้ยฮะ หนึ่งสองสามแปดชุดเนี่ยเป็นแปด แปดคู่โต๊ดก็คือตัวเนี้ย ผมว่าอยู่ในนี้ ตามสูตรนะถ้าถ้าสูตรเดินต่อเนี่ยผมว่า เนี่ยถ้าเราหาอีกตัวหนึ่งมาจับ
แล้วไปเอายาฉีดหมาเด้อ
อีกตัวหนึ่งมาจับ
เห็นบอก
นะ อ่าแล้วก็
แล้วไปเอายาฉีดมาฉีดหมาเทศบาล
แล้วท่านก็ ทีนี้คู่สิบหน่วยนี่ก็คือห้ากับเจ็ด
แล้วไปเอายามาฉีดหมาอยู่เทศบาล
ห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ดก็ เราตัดออกไปเลยไอ้นี่ก็คือเลขศูนย์ ศูนย์ใช่ไหมฮะ แปดแปด เก้าไม่มีเก้าไม่มีเพราะฉะนั้น หลักสิบของเราก็คือห้ากับเจ็ดก็คือ เหลือเจ็ด เก้า เก้าเจ็ด แล้วก็เจ็ดศูนย์ นี่เป็นคู่สิบหน่วย คู่สิบหน่วยวัน เหลืออยู่สามชุด แต่ถ้าท่านอยากจะเพื่อความปลอดภัยท่านก็จะเอาทั้ง ทั้งหมดนี้ก็ได้ <coughs> เป็นทั้งคู่โต๊ดแล้วก็คู่สิบหน่วย <coughs> คู่โต๊ดแล้วคู่สิบหน่วย <coughs> แล้วก็คู่สิบหน่วยถ้าเอายึดตาม สิบบนคู่คี่ก็จะ นี่ฮะมีแค่นี้ฮะ เจ็ดเก้า เก้าไม่มีใช่ไหมฮะเรามีเจ็ดเพราะฉะนั้นก็เจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์ก็แค่มี สองตัวเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็หาแต้มมาตัดก็ยืนเนี่ยฮะ <coughs> ในคู่สิบหน่วยก็คือเจ็ดเก้ากับเจ็ดศูนย์ งวดนี้ ก็เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยผมจะเอา แต้ม ซึ่งเป็นแต้มสูตรหลักของผมสองสูตรซึ่งชนกัน มาลงให้ทางท่านผู้ชมได้ชมนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ขอจบ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ